Destroy structures or objects using Hollow Purple or Straw Doll Technique เพื่อนๆจะต้องไปทำลายวัตถุหรือว่าสิ่งก่อสร้างในเกมด้วยพลังม่วงหรือว่าตะปู เราสามารถหาพลังม่วงหรือว่าไอ้ที่เป็นค้อนเป็นตะปูได้จากการเปิดกล่องทอง เอ้ย เปิดกล่องทองไม่ได้นะคะ แต่ว่าสามารถเดินเจอตามพื้นที่มันสปอร์ได้ แล้วก็การไปยิง Curse Llama ให้แตก Curse Llama เนี่ยมันจะใช้เวลาอยู่สักแป๊บหนึ่งถึงจะเกิดขึ้นมานะคะ ก็เตรียมอาวุธกับกระสุนไปให้เรียบร้อยแล้วก็ไปยิงมันได้เลยค่ะ หน้าตาของ Curse Llama ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ยิงไปสักแป๊บหนึ่งจนกว่ามันจะแตกค่ะ พอแตกแล้วเนี่ย ฉันแนะนำว่าให้เอาไปยิงอาคารที่มันเป็นหลังใหญ่ๆนะคะ เช่น โรงนาแดง บ้านเหลืองที่เมืองเฟรนซี่ฟิลด์ หรือว่าอาคารทำสลับ เอ้ย ทำสแลบที่เมืองสแลปปี้ชอสนะคะ หรือว่าจะใช้ตะปูก็ได้ แต่ฉันแนะนำว่าพลังม่วงนี่ดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันกวาดทีเดียวเยอะมากๆ เดี๋ยวดูตัวอย่างนี้นะคะ ได้พลังแล้วก็กดใช้เลยค่ะ พยายามเล็งตรงที่มันมีของเยอะๆ อย่าเล็งลอยขึ้นฟ้านะคะ บางทีมันจะไม่ได้พวกของมา แล้วก็ใช้ตะปูได้เหมือนกัน แต่ว่าตะปูเนี่ยจะได้ค่อนข้างน้อยกว่า และระวังคนด้วยค่ะ Collect a weapon at a named location in different matches เพื่อนๆจะต้องไปเก็บอาวุธอะไรก็ได้1ชิ้นณเมืองที่มีชื่อขึ้นบนแผนที่ทั้งหมด5ตา เป็นอาวุธอะไรก็ได้จริงๆนะคะ แล้วก็ต้องไปที่เมืองที่มันมีชื่อบนแผนที่เท่านี้ก็จะค่อยๆนับไปทีละตาทีละตาแล้วค่ะ ถ้าใครที่ลงเมืองมีชื่อเป็นประจำอยู่แล้ว อันนี้ก็ค่อนข้างง่ายเลย ทรายก็มาลงแล้วก็เจอปืนพกนะคะ เป็นอาวุธอะไรก็ได้ค่ะ ก็แล้วแต่สะดวกเพื่อนๆ แต่ระวังได้มาแล้วยิงไม่โดนนะคะ Mantle, sprint, slide and jump in a single match เพื่อนๆจะต้องไปปีนป่าย วิ่งแบบพุ่งตัว สไลด์ แล้วก็กระโดดในตาเดียวกัน อันนี้มันเป็นสิ่งที่เพื่อนๆทำอยู่แล้วในแมตช์นะคะ เพียงแต่ว่ามันจะให้เราทำทั้งหมดในตาเดียวกัน ก็แนะนำว่าให้ทำให้ครบทั้ง 4 อย่างนี้ เพื่อที่จะได้ผ่านๆไปนะคะ จะได้ไม่ต้องมาคอยแบบกังวลว่า เอ๊ะ อันไหนเรายังไม่ได้ทำนะคะ ก็มีการปีนป่าย วิ่งพุ่งตัว สไลด์ แล้วก็กระโดดเอาที่เพื่อนๆสะดวกทำตอนไหนก็ได้ แต่ว่าปีนป่ายเนี่ยจะต้องมีสิ่งกีดขวางหรือว่าพวกรั้วพวกหลังคาอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ Damage opponents within 10 seconds of mantling or sprinting เพื่อนๆจะต้องสร้างความเสียหายต่อศัตรูภายใน 10 วินาทีหลังจากที่เราทำการปีนป่ายหรือว่าวิ่งแบบพุ่งตัว เพื่อนๆก็ทำการวิ่งแบบพุ่งตัวหรือว่าปีนป่ายก่อนแล้วก็ค่อยทำการยิงศัตรูนะคะ การปีนป่ายก็จะต้องอาศัยสิ่งก่อสร้างที่มันสูงๆนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดเป็นการ sprinting เนี่ยก็จะต้องใช้ energy นะคะ อย่าลืมข้อนี้นะ อันนี้ทรายไม่มี energy ค่ะ เลยยิงเขาให้ล้มไปก่อน แล้วก็พอ energy เต็มก็ทำการวิ่งแบบพุ่งตัวเสร็จแล้วก็ ไปยิงเพื่อนเขานะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่แน่ใจว่ามัน 10 วิหรือยังก็ให้ยิงให้ล้มก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยทำการวิ่งหรือปีนป่ายแล้วค่อยมาซ้ำค่ะ Damage opponents using pistols or SMGs เพื่อนๆจะต้องสร้างความเสียหายต่อศัตรูด้วยปืนพกหรือว่าปืน SMG ก็ได้ ถ้าไม่มั่นใจในการเล่นโหมดปกติสามารถไปเล่นทีม Rumble ได้นะคะ ทีม Rumble นี่ถ้าเกิดว่าเรายิงจนหมดแม็กแล้วเราตายเนี่ย เวลาเกิดใหม่มันจะมีกระสุนให้เต็มแมกกาซีนอาจจะไม่ต้องกังวลว่ากระสุนจะหมดไหมอะไรแบบนี้ค่ะ เล่นโหมดที่ไม่ใช่โซโล่เวลายิงคนล้มแล้วก็อย่าลืมซ้ำเขาให้ได้นะคะ อันนี้ก็จะได้ damage อีกประมาณ 100 ค่ะ Hit headshots on opponents เพื่อนๆจะต้องยิงศัตรูให้โดนหัว อันนี้เหมือนจะยาก จริงๆก็ยากนะคะทรายก็ไม่ชอบ quest แบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าทำได้ง่ายๆโดยการที่ยิงเขาให้ล้มแล้วค่อยเอาปืนพกหรือว่า SMG ยัดหัว อันนี้ก็จะได้เยอะหน่อยค่ะ Assist in eliminating enemy players เราจะต้องช่วยเพื่อนฆ่าศัตรู ถึงแม้มันจะบอกว่าเราจะต้องช่วยเพื่อนฆ่าศัตรูนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆที่เล่นโหมดโซโล่ฆ่าคนเองนะคะ ก็สามารถที่จะถูกนับใน quest นี้เหมือนกัน ไม่ต้องกังวลว่าจำเป็นจะต้องไปเล่นในทีมไหม แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นทีมเป็นประจำอยู่แล้ว แค่ไปยิงศัตรูแค่ทีเดียว จากนั้นเพื่อนของเพื่อนๆในทีมนะคะ เขาฆ่าเราก็ได้เหมือนกันค่ะ Earn XP in Creator Made Islands เพื่อนๆจะต้องไปเก็บ XP ใน map ที่มีคนสร้าง ก็คือ map พวก Creative หรือว่า Creative 2.0 ต่างๆ จะเป็นการ AFK แบบที่ทรายกำลังทำอยู่นะคะ หรือว่าจะเป็นการไปเล่นยิงไปทำกิจกรรมต่างๆในเกมแล้วก็ได้ XP จริงๆ พวกนี้นับหมดเลยค่ะ stage ที่ 5 เนี่ยใช้ XP 325,000 หน่วยนะคะ ส่วนวิธีการ AFK ทรายจะแปะลิงก์วิธีการทำไว้ที่คอมเมนต์แล้วก็จะปักหมุดไว้ให้นะคะ เพราะถ้าอธิบายตรงนี้มันจะยาวมากๆเลย ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็สามารถช่วย donate ผ่าน True Money Wallet และ Prompt Pay ตาม QR Code และเบอร์นี้ หรือว่าถ้าใครอยากจะสะดวกช่องทางอื่นก็จะมีทิปมีมา donate กันตอนไลฟ์ได้นะคะ ข้อความจะได้ขึ้นที่หน้าจอ แล้วก็การสมัครสมาชิกช่องเริ่มต้นเพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นค่ะ